หนาวแน่ติ๋งเนิร์ดโอ้โหนอนไก่อ้วนมึงเป็นคู่ซีกันเลยเนาะ นะ <laughs> ไอ้เถ่ามันขี้หนาวเนี่ยมันต้องมานอนกอดมันเนี่ย ไม่ค่อยเห็นตีกันแล้วเดี๋ยวนี้ รักกันแท้ๆ มาอะไร มาป่วนเขาอีกแล้วเขานอนกันอยู่นะ อย่านะ ไอ้นี่ เขานอนกันอยู่นี่เห็นไหม นั่น อย่า ยิ่งแก่อยู่ไอ้อ้วนอ่ะ นี่ดูมันสิ เนี่ยเต็มหน้าเต็มตาอยู่เนี่ย ไอ้อุ่น เฮ้ ไอ้ตัวน้อยก็โดนเขากัดเป็นรูเป็นหนองยังไม่หายเลย แต่ว่ามันก็ สดใสขึ้นแล้วแหละตอนแรกในโซมนึกว่าไม่ไหวแล้ว ไอ้อ้วนนี่ก็ตามสภาพนานแล้ว ตอนนั้นมันวิ่งข้ามถนนมาจากฝั่งนู้นอ่ะ นี่ก็อยู่มา โอ้10 กว่าปีแล้วนะ ไม่รู้ว่าแมวมันมีอายุจริงๆเท่าไหร่อ่ะแต่ว่า ถ้าเป็นคนมันก็น่าจะแก่มากแล้ว ถ้าเทียบกับอายุคนนะ แก่มากแล้วอายุแมว10 ปี10 กว่าแหละ ต้องมี15 ปีแหละคิดว่า จำวันไม่ได้แหละแต่ว่านานมากแล้ว ตั้งแต่ไอ้แสบมันยังตัวน้อยๆคือกันเนี่ยมาด้วยกันเนี่ย ติ๋งเนิร์ด แหมมุมมันเลยนะเนี่ยไม่คิดว่าตรงนี้จะเป็นมุมนอนของมัน ไม่มีรังเลยนะไอ้นั่นมีรังแต่มันไม่ยอมนอนเหรอ แต่อันนี้เขาไม่มีรังแต่ว่าเขานอนกันนี่เห็นไหมนี่ เป็นมุมเลย มุมลกๆนี่มุมซอกเนี้ยแต่ว่ามันก็เข้ามานอนกันนะ <laughs> แปลกดีเหมือนกันมุมนี้ อาจจะเพราะว่ามันมีอะไรต่ออะไรบังลมบังอะไรนะแต่มันก็ไม่น่าบังนะเพราะตรงนี้มันโล่งไงตรงเนี้ยมันโล่งนะ แต่มันชอบก็โอเค นะ วันๆอยู่กับแมวอยู่กับหมาอยู่กับไก่ เดี๋ยวมีเป็ดมาอีก <laughs> เป็ดเนี่ยเอามากินหญ้านะเอามาสัก คู่หนึ่งมั้งเดี๋ยวไปหาก่อนให้กงหาอยู่